เรื่องของประเทศเพื่อนบ้านนะตัดไฟไม่ตัดไฟประเทศเมียนมานะซึ่งก็ โยนกันไปโยนกันมาตั้งแต่ปลายอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มาเมื่อวานนี้นะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกว่าไม่อยากจะให้เกิดภาพโยนกันไปโยนกันมาจริงอยู่นะที่สุดแล้วฝ่ายความมั่นคงคือฝ่ายของคุณภูมิธรรมรองนายกเนี่ยต้องตัดสินใจและวันนี้คุณภูมิธรรมก็สั่งเด็ดขาดนะให้ทางกฟผ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะไปตัดไฟเมียนมาในวันนี้นะครับทางด้านของ คุณวรายุทธนะคุณวรายุทธค่อมบุญในอำเภอแม่สายคุณสิทธิศักดิ์อินใจคำปลัดหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองร่วมประชุมหารือกับคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายในของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องนะครับ คุณประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชี้แจงปัจจุบันประเทศไทยจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเมียนมา5จุดในพื้นที่บ้านเจดีย์3องค์เมืองพญาตองซูรัฐมอญนะฮะบ้านเหมืองแดงเมืองท่าขี้เหล็กสภามิตรภาพไทยพม่าเมืองท่าขี้เหล็กสภามิตรภาพไทยพม่าแห่งที่2เมียวดีรัฐกะเหรี่ยงและที่บ้านห้วยม่วงเมียวดีนะครับ ด้านกองสื่อสารภาพลักษณ์องค์กรฝ่ายบริหารความยั่งยืนนะครับก็แจ้งว่า สถานเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทยได้ขอให้กระทรวงต่างประเทศของไทยแจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ระงับการจำหน่ายไฟในพื้นที่2จุดคือที่บ้านวังผาอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากกับบ้านกกโกนะอำเภอเมียวดี และบ้านแม่กุกใหม่ท่าสุงอำเภอเมียวดีต่อมาก็มีการปิดอีก1จุดนะครับในพื้นที่อำเภอเชียงแสงเมืองพงท่าขี้เหล็กเพราะคู่สัญญาผิดนัดชำระค่าไฟฟ้ารวมทั้งหมดที่ปิดไปแล้วเนี่ย3จุดนะฮะอันนี้ทางกฟผ.คุณประสิทธิ์บอกว่านะฮะ บอกว่าทางการสื่อสารนะครับของทางสถานทูตเมียนมาเขาประสานมาเองให้ระงับการจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่2จุดนี้ได้ล่าสุดท่านผู้ชมฮะ การประชุมเพิ่งจะเสร็จสิ้นตอนเย็นนะผลการประชุม นะครับสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งมีรองนายกภูมิธรรมนะครับเป็นประธานมีมติให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ตัดไฟฟ้าชายแดนไทยเมียนมา5จุด และอินเทอร์เน็ต ตัดอินเทอร์เน็ตด้วยงดส่งน้ำมันตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอเริ่มพรุ่งนี้ 9 โมงเช้านี่ล่าสุดออกมาจากที่ประชุมเลยฮะ5จุดได้แก่ 1 บ้านเจดีย์3องค์เมืองพญาตองซูรัฐมอญนะครับบริษัท MYA Pan Investment แล้วก็ Manufacturing Company Limited ผู้ได้รับสัมปทานจากสหภาพเมียนมานะตัดจุดที่ 2 บ้านเหมืองแดงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานบริษัทอลัวกรุ๊ป PNE ผู้ได้รับสัมปทานจาก ฝั่งเมียนมา จุดที่ 3 สภามิตรภาพไทยเมียนมาเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานบริษัทอาลัวกรุ๊ปเช่นเดียวกันนะผู้ได้รับสัมปทานจุดที่ 4 สภามิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 อำเภอเมียวดีนะครับบริษัทนายนาง อคอมพานีลิมิเต็ดนะฮะแล้วก็อิโนวานะครับ เอ็นเตอร์ไพรส์นะฮะคอมพานีลิมิเต็ดผู้ได้รับสัมปทานจากฝั่งเมียนมาจุดสุดท้ายจุดที่5นะบ้านห้วยม่วงอำเภอเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงนะครับมีบริษัทชื่อว่าชูมินนะฮะตวงยินอินดัสทรี ผู้ได้รับสัมปทานในฝั่งเมียนมา รองนายกภูมิธรรมระบุเซ็นคำสั่งไปแล้ววันนี้และจะแจ้งทุกส่วนแจ้งรัฐบาลเมียนมาแจ้งสถานพยาบาลให้รับทราบเพื่อเตรียมตัวเพราะคงจะได้รับผลกระทบไปด้วยโดยเฉพาะสถานพยาบาลถ้าไทยพรุ่งนี้9โมงเช้าตัดไฟ
อืม อืม
นะก็มีเวลาให้คุณ1คืนจนถึงพรุ่งนี้นะอะไรที่จำเป็นต้องใช้ไฟเตรียมโยกย้ายซะ เราจะเริ่มตัดไฟ5จุดวันพรุ่งนี้นะนี่ครับ
เนี่ยนะพูดถึงคุณภูมิธรรมนะฮะ วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีการหารือกับทางผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะก็คือคุณหลิวจงอี้ ก็คุยกันชั่วโมงกว่า คุยกันเสร็จก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนักข่าวก็ถามโหทำไมคุยกันนานจังนะฮะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าคุยกันนานเพราะว่าคิดถึงกันต้องคุยกันนานหน่อยทางการจีนมาประชุมกับกระทรวงกลาโหมในระดับปฏิบัติงานก็มีการคุยกับรองปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นหัวหน้าคณะเจรจาในครั้งนี้คุยเรื่องงานที่จะต้องร่วมมือกันนะฮะแต่ยังไม่ได้รับรายงานหลังจากการพูดคุยนะครับ แล้วก็คุณภูมิธรรมยังบอกนะครับว่าทางจีนเนี่ยมาเยี่ยมผมอย่างไม่เป็นทางการเอาความปรารถนาดีของรองนายกฝ่ายความมั่นคงของจีนมาให้
หลายท่านเนี่ยเราได้คุยกันมา นะ หลายเรื่อง ประเทศใด
ซึ่งผมกับรองนายกฝ่ายความมั่นคงจีนและอีกหลายคน
มันต้อง
ก็คุยกันต่อเนื่องมาเป็นเดือนแล้วและหลายเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นปัญหาเพราะคิดว่าปัญหาเหล่านี้
ได้คุย ส่วนเยอะ
หากประเทศใดประเทศหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็น
ดำเนินการแก้ไขคงไม่จบ
ที่เกี่ยวข้อง
ต้องหลายส่วนคุยกัน
เขาเป็น
เขาก็มีข้อมูลในหลายส่วนเยอะเหมือนกันอันนี้คุณภูมิธรรมบอก
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
ฝั่งนู้นเขาก็มีข้อมูลในหลายส่วนเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายบุคคลที่เกี่ยวข้องเพราะจีนเป็นประเทศที่ได้รับความเสียหายอย่างมาก
เรื่องเป็นเรื่องที่เสียหายถึงทุกประเทศ ไทย หนึ่ง เรามีผู้ที่
เขามาคุยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
550,000
เรื่องนี้ทำความเสียหายกับทุกประเทศไทยก็เสียหายของไทยเนี่ยนะฮะ1 ปีมีคนตกเป็นเหยื่อ
มั่นคง
557,500 คน
ได้คุยกันมาต่อ
นี่ตัวเลขจากคุณภูมิธรรมนะฮะจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ
เดือน หลายๆเรื่อง
มีคนไทยตกเป็นเหยื่อต่อปีเนี่ยนะฮะ 557,500 คน
อืม
สูญเสียเงินไปมากกว่า 68,000 ล้านบาท
ก็ได้คุยกัน
คิดเป็นรายวันก็ตกวันละ
เขาก็มีข้อมูลใน
80 ล้านบาทนะฮะ
หลายส่วนเยอะเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เสียหายของทุกประเทศประเทศไทยก็เสียหาย ของไทยอย่างที่ผมเรียนปีหนึ่งเนี่ยเรามีผู้ที่เป็นเหยื่อ 557,500 คน เราสูญเสียเงินที่จะจากเหยื่อที่เสียไปเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 68,000 บาท 8,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นคิดเป็นเงินแต่ละวันเนี่ยก็ วันละ80 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็เสียหายเราก็ต้องจัดการเรื่องนี้เราก็ถึงได้ดำเนินการ เราซีลชายแดนเราบอกแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึงเรื่อง call center เรื่องอาชญากรรมเรื่องค้ามนุษย์อาชญากรรมชายแดนนะครับเราก็ได้ทำไปแล้วอันนี้เขาก็มาถึงเขาจริงๆเขาอยากให้เราทำอย่างนี้ซึ่งเราทำไปก่อนแล้วนะครับก็เขาก็ขอบคุณและเขาก็ชื่นชมที่เราได้ทำนะครับส่วนที่สองเนี่ยเขาก็อยากให้เราตัดเส้นทางลำเลียงอะไรต่างๆมันจะช่วยให้มันสกัดกั้นทุกทางเขาจะกั้นทางเขาอะไรเงี้ยผมว่านี่ไม่เป็นไรหรอก ส่วนจะสกัดกั้นถึงขนาดปิดชายแดนไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็พิจารณาแล้วก็บอกไปแล้วว่าในการตัดสินใจเรื่องนี้ที่คุยกันเป็นเรื่องความเห็นร่วมกันในฐานะที่มีปัญหาร่วมกันยังไงก็ตามทุกอย่างก็ต้องเคารพในอธิปไตยของประเทศไทยเขาก็โอเคแล้วก็คิดว่าจะมี การจัดประชุม ก่อนในแง่ของเอาพม่านะครับเอาฝั่งพม่าเอาทางจีนขึ้นเข้ามาแล้วก็ทางผมเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงคุยกันแค่ไหนยังไงส่วนว่าจะต้องถึงขนาดจะมีสำนักงานไม่มีอะไรไหมอยู่ที่ปัญหาแล้วก็อยู่ที่ความเห็นร่วมกันของทุกฝ่ายผมทอ่
ทานครับแล้วจีนเขาเสนอความช่วยเหลืออะไรเรื่อง call center บ้างไหมครับที่จะปราบปรามการครั้งนี้ครับ
ก็มันเป็นเรื่องการแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลการเรื่องอะไรกันก็คือ ในชั้นต้นตกลงว่าเราควรจะร่วมมือกัน
ครับ
เพราะมันไม่สามารถให้ประเทศใดประเทศหนึ่งตัดได้จัดการได้เราจัดการประเทศเรามันก็ไปโผล่ทางนู้นจัดการทางนู้นก็โผล่ทางนี้นะครับก็เราเองเรายังต้องทำอีกหลายที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ตากแม่ฮ่องสอนเชียงรายหรือทางกาญจนบุรีก็ยังมีเพราะนั้นมาตรการนี้เราจะเริ่มจากจุดต่างๆ
ครับ
แล้วก็บอกนะครับว่าที่ทางผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนเดินทางมาในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการกดดันไทยนะครับแล้วก็บอกด้วยว่า มีแนวคิดจะจัดประชุมร่วมกัน3ฝ่ายก็คือไทยจีนแล้วก็เมียนมา
อืม
จะถึงขั้นต้องมีสำนักงานร่วมกันหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวไปคุยกันอีกทีแล้วก็จะต้อง ไปถึงลาวกับกัมพูชาด้วยไหมเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ลามไปถึง2ประเทศนี้เช่นเดียวกันนะครับเบื้องต้นคุณภูมิธรรมบอกเอา3ประเทศนี้ก่อนนะไทยจีนแล้วก็เมียนมา
อืมอืม
อาจจะมีแนวคิดที่จะจัดประชุมร่วมกันแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ
เออ
นี่นะครับ
ในขณะเดียวกันฝั่งทางกัมพูชานะครับ วันนี้พันตำรวจเอกถาวรดุลยวิทย์นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วรักษาการนะครับได้มอบหมายให้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วพันตำรวจเอกจตุรพัฒน์ สิงหัดฤทธิ์นะครับแล้วก็ตำรวจหลายท่าน ได้ออกไปนะครับ ร่วมกับทางตำรวจของกัมพูชาอย่างเช่น ที่บันเตียนเมนเจยนะครับเดินทางไปรับตัวคนไทย 25 คนนะครับเป็นชาย 21 เป็นผู้หญิง 4 คนมาจากทางปอยเปตประเทศกัมพูชา ที่ด่านปอยเปตท่านผู้ชมฮะ นี่ 25 คนนี้นะครับเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไปรับตัวมาอยู่ตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกครับที่อรัญประเทศสระแก้ว หลังจากได้รับการประสานงานจากทางปอยเปตแล้วก็สถานทูตไทยที่กรุงพนมเปญนะครับให้มารับตัวคนไทย 25 คนนะครับ ในวันนี้ตอนเที่ยงสืบเนื่องจากสถานทูตไทยที่กรุงพนมเปญประสานความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาบุกทลายตึกคาสิโนออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองบาวิทจังหวัดชายแดนกัมพูชาติดกับเวียดนามจับกุมคนจีนคนเวียดนามคนไทยที่ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้หลายสิบคน โดยเป็นคนไทย 25 คนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเดินทางเข้าประเทศกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายและลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายหลังเจ้าหน้าที่กัมพูชาควบคุมตัวไปสอบสวนแล้วประสานไปยังประเทศไทยเพื่อส่งตัวทั้ง 25 คนกลับมาให้ตำรวจไทยวันนี้ส่งตัวกลับมาแล้วครับ ไอ้ 25 คนนี้นะฮะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฮะ นี่ ดูไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
อืม
นะฮะ นี่ไปรับตัวมานะฮะ ไปรับตัวมานะฮะ โอ้โห
ข้ามมาจากฝั่งนู้นเลย
เอาละท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะวันนี้มีข่าวนะฮะตำรวจที่สภ.พานได้จับกุมผู้ต้องหานะฮะ พร้อมของกลางซื้อเสียงเลือกตั้งอบจ.ที่เชียงรายนะครับ ก็ทำให้ ทางที่เชียงรายเนี่ยนะฮะอาจจะโดนใบแดงก็ได้ วันนี้เขาจับกุมตัวนะฮะแล้วก็มี เงินบรรจุอยู่ในซองนะครับรวมทั้งสิ้น 567,000 กว่าบาท เหมือนกับพอเสร็จศึกการเลือกตั้งไปแล้วจะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายแล้ว
อืม
จะไปจ่ายเหมือนกับ ทางฝ่ายหัวคะแนนหรือยังไงก็ไม่ทราบทำตามสัญญาแล้ว
อืมอืม
นี่จะไปจ่าย
อืม
ทำไปทำมาที่เชียงรายอาจจะมีใบแดงท่านผู้ชมฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ